ฮือฮา สื่อเกาหลีพาดหัวใหญ่ ลิซ่าBLACKPINKออกเดทที่ LA ก่อนหน้านี้มีรายงานว่า สี่สาว BLACKPINK จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ได้ออกเดินทางไปลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อเตรียมตัวโปรโมทอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 ของพวกเขา Born Pink และซิงเกิล Shut Down ที่เพิ่งปล่อยออกมาล่าสุด และล่าสุดกลายเป็นประเด็นฮือฮามากๆในโลกออนไลน์ หลังมีการแชร์ภาพของลิซ่าBLACKPINKปรากฏตัวย่านเวสต์ฮอลลีวูด ทักทายนางแบบชั้นนำและเพื่อนๆ ครอบครัวเซลีน และหนึ่งในนั้นก็คือนางแบบชื่อดังระดับโลก ไคอา คายาเจอเบอร์ รวมถึงปีเตอร์หัวหน้าผู้อำนวยการ กูตูปีเตอร์อุสของเซลีน ทั้ง3คนถูกพบเห็นนอกร้านเครกส์เรสเตอรอง ซึ่งเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์เพื่อทานอาหารเย็น จากโมเมนต์น่ารักน่ารักดังกล่าว สื่อเกาหลีใต้ต่างนำมาเป็นประเด็น พร้อมพาดหัวข่าวกันในเชิงแซวเล่นๆ ขำๆว่า ลิซ่ากำลังออกเดทกับไคอาที่ LA ซึ่งปัจจุบัน ไคอากำลังออกเดทกับหนุ่มออสติน ที่ลิซ่าเคยไปแฮงเอาท์ด้วยกันบ่อยๆ ก่อนหน้านี้นั่นทำให้ทั้ง3คนสนิทสนม จนเกิดมิตรภาพอันสวยงาม